สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมารีวิวครับรีวิวเจ้าอะไรรีวิวเจ้าไฟตัวนี้นะครับนะฉนวนราคานะครับ20 บาท นะอันละ20 บาทนะครับให้ตังค์20 บาทผมทำไอ้นี่ทำไม่ได้หรอกครับนะฮะ ซื้อดีกว่า <laughs> นะครับ ก็ มันทำงานยังไง นะครับอันดับแรกเนี่ยครับพอได้มาปั๊บเนี่ยเราต้องดึงตัวนี้ออกก่อนดึงแบต นะครับ ดึงฉนวนแบตนะ นี่ครับนะข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์นะครับนะพอมันปิดปั๊บ นะพอมันมืดปั๊บเนี่ย โซลาร์เซลล์ไม่ได้รับแสงปั๊บเนี่ยมันก็จะ LED มันก็จะติด นะครับนะพอสว่างปุ๊บมีแสงปั๊บมันก็จะดับเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลักๆเนี่ยผมสั่งมาเป็นไฟแนวรั้ว นะครับแนวทางนะครับแนวทางเดินแนวอะไรเงี้ยนะครับมืดๆนะพอบอกตำแหน่งได้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไฟเนี่ยพอกลางคืนแล้วจะเป็นยังไง นี่นะครับนะแกะออกมานะครับข้างในจะมีฐานก้อนหนึ่ง นะแล้วก็มีตัวไฟ LED นะครับหลอดหนึ่งนะตัวเฟรมเป็นพลาสติกนะครับนะ พลาสติกนะครับ นี่นะครับจะได้ความสว่างประมาณนี้นะฮะ ผมดูแล้วมันไม่ต่างจากหิ่งห้อยเลย <laughs> นะริบหรี่เต็มทีนะครับนะแต่อย่าไปคิดอะไรมากครับแค่ใส่ไว้ บอกแนวรั้วก็โอเคครับ ตัวไฟเป็นพลาสติกนะครับนะแล้วก็มีโซลาร์เซลล์นะครับทั้งหมด4เซลล์นะ ก็พอจะชาร์จได้นะครับนะถ่านก็600 มิลลิแอม นะครับก็เขียนว่า600 มิลลิแอมแต่จริงๆแล้วมันคงไม่ถึงแล้วครับจีนเขียนไว้ยังไงก็ไม่ถึงนะ แล้วก็แถมไอ้ตัวนี้มานะครับ 3M นะครับกาวสองหน้านะสามารถติดได้ติดอย่างนี้ก็ได้นะครับติดกาวสองหน้าไปแปะไว้นะหรือว่าจะใช้น็อตยิงเอาก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวพอผมใส่กลับไปก่อน นะครับ เป็นไงบ้างครับความสว่างนะก็ จัดว่าเป็นไฟบอกทางได้นะครับไฟบอกแนวรั้วบอกอะไรเงี้ยนะครับบอกแนวทางเดินนะฮะแต่ว่าจะหวังให้มันสว่างเห็นทางนี้คงไม่แหละครับนะก็ริบหรี่พอควร นะครับนะ คล้ายๆหิ่งห้อย วิธีติดตั้งนะครับก็จะแปะกับกาวสองหน้าก็ได้นะครับแปะไว้อย่างนี้นะฮะนะ ก็พอจะบอกแนวเสาแนวรั้วได้นะครับนะไว้เวลาเผื่อมืดๆนะครับนะก็ ไว้กันชนกันรถชนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะกันถอยหลังชน ไว้เป็นแนวรั้วบอกแนวเสาอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ